ครับขออนุโมทนาขอบคุณท่านประธานในพิธี นะครับและในโอกาสนี้ขอความเมตตาพระเดชพระคุณเจ้าคุณรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี กล่าวปรารภในหัวข้อธรรมที่จะเทศน์แหล่ในวันนี้กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ขอโอกาส คณะสงฆ์ มีหลวงพ่อพระครูวีระวงศ์บรรหาร เจ้าคณะอำเภอสว่างวีระวงศ์เป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญพรท่านสาธุชน มีท่าน สุภพิมิตรเป่าริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ ได้ มาเห็น ภาพกิจกรรมมันงดงาม ก็ทำให้เกิดความปลื้มปิติยินดี ตั้งแต่เช้าเห็นฝนตก ก็นึกว่าจะ ไม่มี ญาติโยมหรือว่ามีก็อาจจะน้อยแต่วันนี้ก็หนาแน่น ก็ทราบมาว่าอยู่ศาลาการเรียนหลังโน้นก็แน่นนะก็เต็ม เพราะฉะนั้น ก็ เห็นแล้วก็ ดีใจ โครงการ ร่วมใจภักดิ์รักสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เดิมทีนั้นก็คือ ร่วมใจภักดิ์รักพระพันปีหลวง เมื่อกลางสัปดาห์ทางสำนักปลัดนายกรัฐมนตรี ท่านได้แจ้งมาว่า ควรที่จะใช้ชื่อให้ตรงกับราชกิจจานุเบกษา ขอให้เปลี่ยนได้ไหม ทางคณะผู้ จัดงานก็เลยบอกว่ายินดี ขอให้ถูกทำให้ถูกให้ให้เหมาะให้ควร เพราะว่า กิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อ เฉลิมพระเกียรติเพื่อเทิดทูนยกย่อง อันไหนจะเหมาะอันไหนจะควรทางคณะผู้ดำเนินการก็ยินดี โครงการนี้เกิดขึ้นก็เนื่องจากว่า คณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานีนั้นได้ น้อมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงที่พระองค์ได้ เจริญพระชนมายุมาถึงเก้าสิบพรรษา ถือได้ว่าเป็นมหามงคล ถ้า เป็นชาวบ้านทั่วไปก็คืออายุวัฒนมงคล ที่จะเจริญอายุมาถึงเก้าสิบนี้หาได้ยากมาก แต่พระองค์ก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญญาบารมี เพราะฉะนั้นก็เลยได้ จัดโครงการนี้เพื่อให้สอดคล้องกับที่รัฐบาลได้จัดพิมพ์หนังสือทศชาติ มหาปณิธานมหาบุรุษไม่เปลี่ยนแปลงฉบับญาณวชิระขึ้น ก็ให้มีกิจกรรม โดยที่ดังที่ท่านรองผู้ว่าได้ปรารภถึงท่านวิษณุเครืองามได้ กล่าวในวันแถลงข่าว ว่าโดยส่วนมาก ประชาชน หรือว่าชาวพุทธเราเนี่ย จะรู้จักอยู่ประมาณสามชาติหลักๆสามชาติหลักๆก็คือพระเตมีใบ ชาติที่สองก็คือมหาชนกที่เราจะฟังวันนี้แหละ แล้วก็ชาติที่สามก็คือ พระเวสสันดร อันนี้เราจะรู้จัก เราเคยได้ยินแต่ว่าพระเจ้าสิบชาติพระเจ้าสิบชาติแต่ไม่ ไม่ได้เคยได้ฟังมากบางท่านบางคนก็อาจจะเคยได้ฟัง ก็เลยเป็นโอกาสดี ในวาระมหามงคลเช่นนี้ คณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ปรึกษาหารือกันจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อหลอมจิตหลวมใจหลอมรวมดวงจิตดวงใจของพระสงฆ์นิกรของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระสงฆ์นิกรของสมเด็จพระพันปี สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง ได้ถวายเป็นพระราชกุศล วันแรกหรือว่าครั้งแรกจัดที่วัดปากน้ำ เป็นการบำเพ็ญ เมตตาบารมี วันนั้นก็ได้ทราบข่าวมาว่า พายุจะเข้าแต่เพราะเป็นบารมีเมตตาบารมีของพระโพธิสัตว์ ฝนก็เลยไม่ลง ก็ไม่มีปัญหาอุปสรรค แต่วันนี้ เป็นวิริยะบารมี เพราะฉะนั้น วิริยะบารมีนี้ก็ทดสอบ ทดสอบทางคณะผู้จัด เจ้าของพื้นที่ก็คือ ท่านพระครูวิรวงศ์บรรหารท่านเจ้าคณะอำเภอ ท่านนายอำเภอท่านธนัชชัยทวีปที่เป็นเจ้า เอ่อเป็นนายอำเภอผู้ดูแล ท่าน วิรศักดิ์ ปทุมพิมพ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งโดม แล้วก็ท่านผู้นำหมู่บ้าน ว่าจะมี วิริยะมีความเพียรขนาดไหน หรือแม้กระทั่งทดสอบบารมีของท่านรองผู้ว่า ว่าท่านรองผู้ว่านั้น ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วจะมาหรือเปล่าเพราะว่าฝนตกหนักเหลือเกิน เจ้าคณะอำเภอหลายๆรูปที่อยู่หลังอาตมาภาพเนี่ย ที่มาช้าเพราะว่าฝน ตกหนักถนนน้ำเจิ่งนองเต็มถนนหมดนะ น้ำขึ้นครึ่งรถวิ่งมาก็ลำบากแต่ท่านก็พยายามมา อันนี้เป็นการ ทดสอบบารมีของท่านรองผู้ว่าเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วย ถ้า พวกเราหรือว่าท่านผู้ว่าบอกว่าไม่ไปหรอก ฝนตกที่โน่นก็คงจะตก นะ ท้อถอยท้อแท้ หยุดไม่มา นี่ก็คือก็ทำให้การบำเพ็ญบารมีของเรานั้น ถดถอยลงแต่ว่าท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าก็มาจนได้ มาเป็นประธานท่านมาแต่เช้า มาไล่เลี่ยกันกับอาตมาด้วยซ้ำไปนะตั้งแต่ก่อนเก้าโมงก็ต้องขอบคุณ อันนี้ประการหนึ่งของอีกประการหนึ่งก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอแล้วก็หลายๆส่วน ที่ได้มาพร้อมเพรียงกันแม้กระทั่งญาติโยมสาธุชนที่ได้มาพร้อมเพรียงกันนั้นก็คือ มีจุดประสงค์เดียวกันก็คือมาเทิดทูน ยกย่อง ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันนี้คือสำคัญ เป็น หลัก ให้พวกเราได้ยึดที่พวกเรามาพร้อมเพรียงกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ มหาชนกชาดก จะมาขอ ยกมาสองประเด็น ประเด็นแรก ก็คือ พระราชเทวีหรือว่าพระมเหสีของพระเจ้าอริฏฐชนก เมื่อสงครามระหว่างพี่กับน้อง แย่งราชสมบัติกัน เมื่อทราบข่าวว่าพระเจ้าอริฏฐชนกผู้เป็นพระสวามีแพ้สงคราม สวรรคตในสงคราม ถ้าเป็นคนทั่วไป ท่านสาธุชน ก็จะฟูมฟายร้องห่มร้องไห้ หรือแม้ก็อาจจะ วิ่งออกไปให้เขาเอาดาบจ่อคอก็ได้ เอาดาบฟันคอก็ได้ แต่เพราะความเป็นนางแก้ว ของพระมเหสีของพระเจ้าอริฏฐชนก พอทราบข่าวว่า ฝ่ายพระสวามีแพ้ คิดการใหญ่ นั่นก็คือปลอมพระองค์เป็นสามัญชน อันไหนพอจะหยิบได้อันไหนพอจะถือไปได้ ออกจากนอกวังไปคนเดียว โดยที่ พระองค์ไม่รู้เลยว่านอกวังนั้นเป็นอย่างไร ไม่เคยรู้เลยว่าเมืองกาลจำปานั้นไปทางไหนแต่ก็มีพระประสงค์ที่แน่วแน่ ว่าที่จะไป เมืองกาลจำปา มืดมนไปหมด เพราะว่าเคยอยู่แต่ในรั้วในวัง แต่เพราะความเป็นนางแก้วเนี่ยทำให้พระองค์มีพระปรีชา มีความเฉลียวฉลาด จนกระทั่งไป พบในคัมภีร์ในหนังสือท่านบอกว่ามีพระอินทร์มาช่วย ให้ไปถึงเมืองจำปา กาลจำปา พระมเหสีของพระเจ้าอริฏฐชนกเปรียบได้เฉกเช่นกับสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เราลองหลับตานึกดูว่า เหตุการณ์สำคัญสำคัญในบ้านเมืองที่เกิดความวุ่นวายอะไรต่างๆที่ผ่านมา เท่าที่อาตมาภาพจำความได้ พระองค์ทรงแก้ปัญหาด้วยความ ชาญฉลาด สมกับเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ หรือจะถวายพระนามพระองค์ว่าเป็นนางแก้ว คู่ บารมีของสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิก็สามารถที่จะขนานพระนามพระองค์ได้ นางแก้วนี้ไม่ใช่จะเกิดได้ทั่วไปท่านสาธุชน นางแก้วนี้เกิดขึ้นได้เฉพาะ กับ พระเจ้าจักรพรรดิ แล้วสมเด็จพระชนกาธิเบศรบรมพิตร พระราชสมภารเจ้า หรือว่าพระมหาราชเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือ อาตมา เชื่อ ตามที่คัมภีร์ได้กล่าวไว้ เนื่องจากว่าพระเจ้าจักรพรรดินั้น พระองค์จะบำเพ็ญ พระกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขของหมู่ประชาอาณาประชาราษฎร์ ลองหลับตานึกดูว่า โครงการในพระราชดำริ ของพระสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาบพิตร มหาราช พระองค์ ดำริ คิดค้นโครงการแต่ละอย่างแต่ละอย่างขึ้นมาไม่ใช่เพื่อประโยชน์ ไม่ใช่เพื่อความสุขของพระองค์ แต่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของ อาณาประชาราษฎร์ เพราะฉะนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนี้ พระองค์เป็นนางแก้วคู่บารมีของ สมเด็จพระชนกาธิเบศร พระองค์ก็คิดโครงการโน้นโครงการนี้ แล้วก็ แก้ปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองด้วยพระปรีชา ปัญญาปรีชาสามารถของพระองค์ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง ในมหาชนก ประเด็นที่สองก็คือ พระมหาชนก เมื่อออก สำเภา ไปค้าขาย จากกาลจำปาจะไปค้าขายสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิอยู่ที่ไหนบ้านเรานี่แหละ บ้านเรานี่ก็เรียกว่าสุวรรณภูมิ ไทยพม่ากัมพูชาลาว หรือแม้กระทั่งขึ้นไปทางเหนือ เข้าเขตประเทศจีนเนี่ย บางส่วน เรียกว่าสุวรรณภูมิ จะมาสุวรรณภูมิ ไปเกิดพายุ ปั่นป่วนกลางทะเล เรืออับปางกลางทะเล คนทั่วๆไป คนไม่มีสติคนไม่มีปัญญา ถ้าจะพูดภาษาหยาบๆก็บอกว่าคนเขา ก็จะอ้อนวอนเทพไทยเทวาที่ตนกราบไหว้บูชา ให้มาช่วย นี่แหละคือ เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าคนเมื่อถึงคราวยามวิบัติขาดสติแล้วก็จะเรียกร้องว่าทำไมไม่มาช่วย คนโน้นคนนี้ทำไมไม่ไม่มาช่วยท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอทำไมไม่มาช่วยเรา ยังไม่ได้ช่วยตนเองก่อน อยากให้ผู้คนโน้นคนนี้มาช่วย แต่พระโพธิสัตว์ พระมหาชนกไม่ได้เป็นเหมือนคนทั่วทั่วไปไม่ได้เป็นเหมือนชาวบ้าน เมื่อเกิดปัญหาหนทาง อันมืดมนไม่รู้จะไปที่ไหนมองไปที่ไหนก็มีแต่น้ำ แต่ทำยังไง ไม่ได้นั่งรอความตายไม่ได้นั่งรอว่าคนโน้นคนนี้จะมาช่วย ท่านช่วยตนเองก่อน ช่วยตนเองก่อน พยายามที่จะ กระโดด น้ำนะคือปีนขึ้นเสากระโดงเรือเนี่ย ให้พ้นจากพวก ปลาร้าย ในคัมภีร์ท่านบอกว่าปลาร้ายพวกเต่าพวกปลาก็จะคงจะเป็นปลาฉลามปลาอะไรที่มัน ดุร้ายกินคน ท่านก็พยายามแหวกว่าย ว่ายน้ำลอยคออยู่ในทะเลไม่เห็นฝั่ง เจ็ดวันเจ็ดคืน คนที่ คอยหัวเราะก็มี คนที่เยาะเย้ยก็มีบอกว่าจะพยายามไปยังไง พยายามไปทำไมทั้งๆที่ ฝั่งก็ไม่เห็น โดยเฉพาะนางมณีเมขลาที่ เป็นเทวดาที่รักษา พื้นมหาสมุทร ตัวเองไปเที่ยวงาน สโมสรสมาคมของเทพ ถ้าจะเป็นเหมือนกับชาวบ้านเราก็คงจะเป็นงานบุญ งานมหรสพของเทพ ก็ไปเพลิดเพลินอยู่เจ็ดวันไม่ได้ตรวจดูท้องทะเล ว่าใครมีบุญที่จะ พอช่วยเหลือ นึกขึ้นได้ ส่างเมา นึกขึ้นได้ ก็เลยตรวจดูท้องทะเลเห็นพระมหาชนกลอยคออยู่ต้องไปช่วย แต่ก่อนที่จะไปช่วยก็คล้ายๆว่าไปดูหมิ่นก่อน หัวเราะ นี่ท่าน จะพยายามไปทำไมดูสิมีแต่น้ำมองไปที่ไหนก็มีแต่น้ำ ไปเยาะเย้ย ก็เปรียบเปรียบเสมือนกับคนเราเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรมุ่งมั่นที่จะทำอะไรมันก็มีปัญหามีอุปสรรค มีคนโน้นคนนี้มาบอกว่าเฮ้ย ท่านจะ ทำไปทำไม ทำไปแล้วไม่เห็นจะได้อะไรทำไปแล้วไม่เห็นมี คนโน้นคนนี้เขามาเห็น เนี่ยคนก็จะมานั่งหัวเราะนางมณีเมขลาก็เหมือนกัน แรกๆก็ไปเยาะเย้ย พระโพธิสัตว์ก็บอกว่า ถ้าเราถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นฝั่ง เราก็จะอาศัย กำลังของบุรุษ หรือว่ากำลังของมหาบุรุษนี่แหละ ถึงไหนก็ช่าง จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบผลสำเร็จก็ช่าง แต่เราก็ยังภูมิใจว่าเราได้พยายาม ดีกว่าให้คนอื่นเขาต้องมาดูหมิ่นดีกว่าให้ญาติวงศาคณาจะ ญาติมาดูหมิ่นว่าไอ้เนี่ยมันไม่มีความพยายามเลยนั่งรอความตายอย่างเดียว นางมณีเมขลาก็ยังพูด ให้พระโพธิสัตว์นั้น คลายความเพียร พูดยังไงพระโพธิสัตว์ก็ไม่ยอมตั้งความหวังตั้งความปรารถนา ไว้อย่างเดียวบอกว่าจะต้องไปให้ถึงฝั่งให้ได้ ในที่สุดนางมณีเมขลาก็บอกว่าเออในคนนี้ เป็นคนมีความเพียร ไม่ย่อท้อต่อปัญหาต่ออุปสรรค แม้กระทั่งทะเลอันกว้างใหญ่ มองไม่เห็นฝั่งสักนิดเลยก็ยังมีความพยายาม อันนี้แสดงให้เห็น ได้หลายๆในญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย บางคน เราเกิดมาในโลกนี้ ก็มักจะมีปัญหามีอุปสรรคมาให้เรา ได้มาทดสอบเรา มาทดสอบเราว่าเราจะมีความเพียรขนาดไหน ก็เหมือนกับที่ท่านบอกที่ท่านว่านะเมื่อมีความมืด ความมืดมาปกคลุมสักวันมันก็จะมีความสว่างขึ้นมา ก็เหมือนกับพระมหาชนกถ้าท่าน ไม่มีความเพียรเลยนั่งอ้อนวอนนั่งรอ ความตาย เหมือนกับคนอื่นๆในสำเภานั้น ท่านก็คงจะไม่ได้ขึ้นฝั่ง ก็คงจะไม่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน แต่เพราะพระองค์อาศัยความเพียรของตนเองก่อน พยายามก่อน ทำให้สุดความสามารถก่อน ทำจึงทำให้ท่านนั้นสามารถที่ขึ้นฝั่งได้ ทีนี้ บารมี ที่เรียกว่าวิริยะบารมีนี้ ถ้าไปเทียบกับ หรือถ้ามองไปดูที่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์มีเพียบพร้อม ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ไม่ใช่ได้ หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนที่เขาว่า พระองค์ก็มีปัญหามีอุปสรรคต่างๆนานาแต่พระองค์มีสติมีปัญญามีปรีชาสามารถ ค่อยแก้ค่อยขัดค่อย หาพินิจพิจารณา อาศัยวิริยะบารมีนี่แหละ ทำให้ปัญหานั้นทุเลาเบาบางแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ จนกระทั่ง ทุกวันนี้ ที่พระองค์ครองราชย์มาก็ทำให้อาณาประชาราษฎร์มีความสุข เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนา กับทุกทุกส่วนที่มี ส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งคณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานี ทุกอำเภอ วันนี้ มา หลายสิบอำเภอ แล้วก็ขออนุโมทนากับท่านสุภพิมิตรเป่าริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีที่ ท่านได้เดินทางมาเป็นประธาน ขออนุโมทนากับท่าน ธนชัยทวีปท่านนายอำเภอ สว่างวีระวงศ์ ท่านใจนรงค์บุญชุ่มท้องถิ่นอำเภอสว่างวีระวงศ์ ท่าน วีรศักดิ์ปทุมพิมพ์นายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลแก่งโดม ท่านคลองศิลป์แสนทวีสุขประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสว่างวีระวงศ์ พันตำรวจโทสมพงษ์เยาวนิช รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสว่างวีระวงศ์ ท่านสมศักดิ์สิริสวัสดิ์ผู้อำนวยผู้อำนวยการ ส่งเสริมพระพุทธศาสนา สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานี ท่านอิสระโสมโสภาปลัดอำเภอ สว่างวีระวงศ์ คุณพนิดา จันส่องนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ สำนักวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีและก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศมนตรีและหลายพื้นที่ในเขต อำเภอสว่างวีระวงศ์แล้วก็ญาติโยมสาธุชนที่ได้ มาร่วมในกิจกรรมวันนี้ ก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้น้อม จิตให้เป็นกุศลล้อมรวมเอาคุณงามความดีที่พวกเราได้ช่วยกันจัดงานในครั้งนี้ ที่เรียกว่าไวยาวัจมัย บุญสำเร็จด้วยการ ช่วยกันขนขวาย จัดกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้น อันหนึ่งบุญกุศลที่จะเกิดจากธรรมสวนามัยที่พวกเราจะได้ ฟัง พระท่านแหลเป็นทำนองอีสานใน มหาชนกชาดก จงมาเป็นจงมารวมกันเป็นกำลังที่สำคัญ ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอให้พระองค์ทรงเกษมสำราญมีพระมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นหลักเป็นชัย ตราบนานเท่านานขออนุโมทนา